สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆทุกท่านนะฮะ ที่เข้ามาชมช่อง YouTube หอยขมรัตนะ Channel นะครับผม วันนี้เป็นวันที่2นะครับ ที่เรา ทดลองระบบแต่ยังไม่สมบูรณ์ 100% นะครับ ทดลองระบบน้ำเวียนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังเป็นการปล่อยน้ำทิ้งอยู่นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะต่อจากน้ำตรงนี้ ต่อท่อตรงนี้ เพื่อที่จะ กรอง หรือไม่ก็ลงคลองไปเลยนะครับต่อน้ำเวียนออกลงน้ำเหมืองไปเลยเพราะข้างหลังผมเป็นน้ำเหมืองอยู่นะครับ ตอนนี้เมื่อแสงตะวันมาแล้วก็ โซลาร์เซลล์เราก็จะมาอีกทีหนึ่ง วันนี้พูดถึงระบบน้ำ ในการเลี้ยงน้องหอยนะครับน้ำถ่ายเทอย่างนี้นะครับ น้องหอยก็จะมีสุขภาพแข็งแรงนะครับหอยขมยักษ์หอยขมรัตนะนะครับ เห็นน้องๆเดินกันนะครับ สภาพน้ำสวยๆใสๆอย่างนี้ก็ดีใจครับ ตอนนี้เรามา พูดถึงระบบน้ำเวียนเนาะ ไม่ได้พูดถึงเรื่องหอยละนะครับ มันก็มีส่วนเกี่ยวข้องกัน น้ำดีนะครับไม่ว่าจะเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอยอะไรก็แล้วแต่ ถ้าน้ำดีมีแหล่งน้ำที่ดีเนี่ยคุณได้เปรียบกว่าคนอื่นไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับใครที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำอย่างนี้นะฮะ ที่เหลือก็อยู่ที่การจัดการระบบนะครับ ของผมใช้เป็นไฟ220แล้วก็ควบคุม ด้วยการ สั่งจ่ายจากแอปพลิเคชันแล้วก็ผ่าน Wi-Fi นะฮะ ก็จะมาเป็นอย่างนี้ ไฟ220เข้ามาแล้วจะเป็นไฟ DC 12 โวลต์ ปั๊มไปสู่ไดโวแช่น้ำในน้ำเหมืองเนาะแล้วก็เข้ามาที่ฟาร์มของเรานะครับ จริงๆแล้วเห็นน้ำนิ่งอย่างนี้น้ำมีน้ำไหลอยู่นะฮะเดี๋ยวผมจับให้ดู เป็นเสื้อแขนยาวครับ นี่ครับ มีน้ำไหลอยู่นะฮะ เห็นไหมครับ น้ำจะไหลอยู่พอเรา จับแป๊บ ยิงไปซ้ายยิงไปขวาเนี่ยขี้ฝุ่นขี้อะไร เสร็จอาหารของเขาเนี่ย มันก็จะไหลออกมานะครับ มันก็จะไหลแล้วก็ วนออกไปทิ้งเลยแล้วก็วนกลับน้ำเหมืองเลยนะครับ การทำน้ำวนได้แบบนี้ข้อดีก็คือ ได้น้ำใหม่สะอาดเข้ามาสม่ำเสมอนะครับ เศษขี้เศษมูลเศษอะไรของเขาก็จะตกไป เศษอาหารที่เขาเหลือกินก็จะตกไปนะครับ ก็ทำให้น้ำใสน้ำสะอาดหอยก็ กินอาหารให้อาหารเยอะก็น้ำก็ไม่เสีย เพราะฉะนั้นให้อาหารเยอะน้ำไม่เสียลูกหอยแม่หอยจึงแข็งแรงเนาะ นะครับที่ผมทำในพื้นที่ ในพื้นที่บ้านนะฮะนี่คือบ้านผมนะครับ ก็ เพราะว่ามันจะง่ายต่อการ control การควบคุมการดูแลนะครับ พื้นที่แค่พื้นที่3 เมตรเนาะผมใช้ความกว้าง1 เมตรแล้วก็ยาว3 เมตร น่าจะ4 เมตรนะ1 เมตรคูณ4 เมตรนะครับ เป็นธุรกิจอยู่รอบบ้านนี่ก็ได้เงิน พอได้เลี้ยงครอบครัวนะฮะ ครับพอได้เลี้ยงครอบครัวนะครับ <coughs> โอเคนะครับระบบน้ำดี ถ้าท่านไหนที่ อยากจะทำน้ำดีแบบนี้ปรึกษาได้ครับช่วยวางระบบช่วย แชร์ประสบการณ์กันได้เนาะแนะนำกันได้นะครับ ว่าจะเลี้ยงหอยเหมือนอย่างนี้จะเลี้ยงกุ้งฝอยหอยขมอย่างนี้อยากทำอย่างนี้อยากปรึกษากันได้คุยกันได้ถ้าน้ำมันดีอาหารดี ผลิตภัณฑ์ของคุณไม่ว่ากุ้งฝอยหอยขมและอะไรตั้งแต่นะครับ คุณจะได้ดีนะครับแต่ต่อไปผมจะ รื้อตรงนี้ออกเพื่อที่จะทำบ่อปลาดุกนะฮะผมจะทำเป็นบ่อปลาดุกต่อน้ำตรงนี้ลงมาบ่อปลาดุกเลย แล้วก็สูบจากน้ำปลาดุกไปใช้กับ เกษตรทางด้านอื่นเนาะผมจะว่าประมาณอย่างนี้ก่อนนะครับ แต่ตอนนี้เราทำทีละอย่างทีละเรื่องนะ ท่านไหนที่ยังสนใจ อยากสนับสนุนนะฮะ มาซื้อน้องหอยของเราไปเลี้ยงต่อก็ยินดีนะครับเรามีน้องหอยตัวใหญ่ๆ ให้ท่านได้ เอาไปเลี้ยงเอาไปจำหน่ายนะฮะ ทุกตัวครับเป็นทุกตัวนะครับ ตอนเย็นเราก็ให้อาหารนะครับ โอเคครับคลิปนี้ไม่ให้เกิน5 นาทีนะครับ